มากันอีกแล้วใน รอบที่3นี่โควิด -19 มากันอีกแล้ว โอ้ทำให้เด็กๆและคุณครูจะต้องมาเจอกันที่ไหนเอ่ยในจอคอมพิวเตอร์หรือในจอทีวีที่บ้านเด็กๆกันนี่เอง นี่เรามาเจอกันที่บ้านหรือมาเจอกันที่นี่นี่เองนี่ เด็กๆคิดถึงโรงเรียนไหมเอ่ยคิดถึงไหมครับ นี่คิดถึงมากเลยนี่คุณครูก็คิดถึงเด็กๆมากเลยเมื่อเช้านี้ใครได้ดื่มนมบ้างแล้วยกมือขึ้น ดื่มนมแล้วยกมือขึ้นดื่มนมแล้วยกมือขึ้นเลยโอ้เก่งมากเลยทุกคนเลยนี่ ดื่มนม ครับ
ก้องคะใช้ลิงก์อันที่หนึ่งหรืออันที่สองคะ
อันที่ผมส่งไปให้พี่อะ ล่าสุดอะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยผมผู้
บอกว่าอันที่หนึ่ง
เข้าอยู่เนี่ยผู้ปกครองเข้ากันอยู่
อันที่หนึ่งอันที่สองอันที่สองเหรอ
อันที่ผมส่งให้พี่เมื่อกี้เนี่ย ผมก็ไม่รู้แอปปี้ไหนที่ผมส่งไปเนี่ยพี่ลองดูในกล้องเนี่ยผู้ปกครองเข้ากันอยู่
ใช้ ใช้ลิงก์10:10นะครับ Kru.Kong
จะเป็น อันแรกอะค่ะ เพราะว่าอันที่สองที่เข้าไม่ได้
10:10อ่ะพี่ 10:10 อ่ะ
คะ
ลิงก์ที่ว่า10:10อ่ะ
อัน อ่าน10:10อันแรกที่เป็น Happy Hopper ใช่ไหม
เดี๋ยวนะ
แต่ว่าอันที่สอง
ใช่ครับ Happy Hopper ครับ
ใช่ใช่ใช่พี่นัทใช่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  ใช่ใช่ใช่เนี่ย
หมายถึงว่าอันแรกใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเค <laughs> จ้ะขอบคุณค่ะ
ใช่ใช่ ครับ แล้วทำไมมันกลายเป็น Happy Hopper เฉยเลยนะ
นั่นเลย
ครับนี่เด็กๆไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วนี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้เรามาเจอกันอีกแล้วเห็นไหมในรอบที่3ของโควิดเนี่ยวันเนี้ยโอ้คุณก้องคิดถึงเด็กๆทุกคนเลยคุณก้องอยากให้เด็กๆมาโรงเรียนกันเร็วๆเลยนี่ แล้วเด็กๆรู้ไหมโควิด -19 เนี่ยมาในรอบนี้อันตรายมากเลยนี่แล้วเด็กๆมีวิธีป้องกัน โดยวิธีอะไรบ้างเอ่ยเด็กๆรู้หรือเปล่า รู้ไหมเอ่ยใครรู้บ้าง ใครรู้บ้าง นี่ใครรู้บ้าง
ใส่หน้ากาก
นอกจากเด็กๆดื่ม
อุ้ยเขาก็ตอบเขาก็ตอบโอ้
นม ดื่
แต่หน้ากากแล้ว
มน้ำแล้วเด็กๆจะต้องทานผักผลไม้แล้วยังมีวิธีที่เด็กๆจะ ป้องกันโดยการสวมอะไรเอ่ย สวมอะไรเอ่ย ผ้าปิดอะไรเอ่ย
ใจแม
ใส่แมสปิดจมูกนี่เองนี่ เดี๋ยว Kru.Kong จะมีคลิปวิดีโอให้เด็กๆดูว่า วิธีป้องกัน ของเด็กๆจะเป็นเหมือนพี่ๆในคลิปนี้หรือเปล่าโอเคไหมคะ นี่ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเด็กๆเดี๋ยวเราไปดูกันนี่ว่าเด็กๆ จึ๊บ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลย ดูนะว่าวิธีป้องกัน โควิด -19 นี้เด็กๆจะต้องทำยังไงกันบ้าง
กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่จาก Kids on Cloud ด้วยนะคะ
ว้าว
จะกินอะไรให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน จะกินอะไรให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย เล่นสนุกเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน เล่นสนุกเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย ทำการบ้านเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ทำการบ้านเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย เล่นแท็บเล็ตเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน เล่นแท็บเล็ตเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย เอามือจับเงินเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน เอามือจับเงินเสร็จให้ล้างมือก่อน
ระวังอยู่ที่บ้านเหมือนเบบีมากเลย
ล้างก่อนจะปลอดภัย กลับถึงบ้านก็ให้ล้างมือก่อน
ว่าแล้ว
ล้างมือก่อน
สารเบบีอะ
ล้างมือก่อน กลับถึงบ้านก็ให้ล้างมือก่อน
คือดูยังไงก็เหมือนจริงแหละค่ะเบ้
ลางก่อนจะปลอดภัย
ก็เหมือนกับอยู่ที่โรงเรียนนะ
ก่อนจะนอน
ดูสิเร็วๆมา
ลืมล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ก่อนจะนอนอย่าลืมล้างมือก่อน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ไม่มีแบบ ซ่อนไปละ
ล้างก่อนจะ
ไม่เห็นเดี๋ยวนะซ่อน
อ๋อ
ปลอดภัย ถ้าไม่มีน้ำก็ให้ใช้เจลก่อน
จริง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 กิโล
ใช้เจลก่อน
อย่า
ใช้เจลก่อน ถ้าไม่มีน้ำก็ให้ใช้เจลก่อน ใช้เจลก่อนจะปลอดภัย
อย่าลืม
นี่เก่งมากเลยเห็นไหมเห็นไหมในคลิปวิดีโอเขาบอกว่าเด็กๆอย่าลืมล้างอะไรเอ่ย
กล้องจ้า
อย่าลืมล้างอะไรคะ ล้างมือนี่เด็กๆอย่าลืมล้างมือด้วยนะคะนี่เห็นไหมเพราะว่าช่วงนี้มีเชื้อโรคโควิด -19 นอกจากเด็กๆอย่าลืมล้างมือแล้วนี่ Kru.Kong ยังมีวิธีป้องกันนอกจากเด็กๆดื่มนม ดื่มน้ำที่สะอาดแล้ว
ไปลิกู
กินผัก
เด็กให้ไอดีก่อน
ผลไม้เด็กๆจะต้องสวมอะไรเอ่ย
ดูแค่เห็นหน้ามาก็รู้แล้ว
เด็กๆจะต้องสวมอะไรเอ่ยตินตะแดนตะแดนตะแดน สวมอะไรครับ สวมแมสเก่งมากเลยปรบมือกับตัวเองหน่อยนี่ สวมแมสหรือหน้ากากอนามัยนี่เองวิธีการสวมนะจะมีแกนอยู่ข้างบนจะมีแกน แกนนี้เอาไว้ช่วยยังไงเอ่ยเอาไว้ช่วยนี่เด็กๆเอาไว้เข้าในร่องจมูกของเรานี่เองหรือสันจมูกของเรานี่เองบีบเข้าไปในให้เข้าเป็นรูปทรงเลย
วันนี้น้องทีมา
แล้วก็ดึงสายนี่เข้าไปเกี่ยวที่ไหนเอ่ย
จ้า
เกี่ยวที่ไหนครับ ที่ หูของเรานี่เองเห็นไหมวิธีป้องกันอีกหนึ่งวิธี นี่แมสนี่จะช่วยป้องกันยังไงเอ่ย
พี่จะไปเล่นเกมข้างนอกพี่ช่วยถ่ายวิดีโอให้พี่หน่อยนะพี่จะมาแชร์ตรงนี้
เวลา เด็กๆ
มันอย่างนี้ตลอดให้เด็กกระโดด
ฮัดเชย นี่เวลาเด็กๆฮัดเชยหรือคุณ Kru.Kong ฮัดเชย
ได้
นี่เวลาเด็กๆ Kru.Kong ฮัดเชย เด็กๆก็ไม่ สามารถ รับเชื้อของ Kru.Kong ได้เพราะว่าเชื้อโรคของคุณ Kru.Kong เวลาฮัดเชย นี่มันอยู่ไปอยู่ที่ไหนเอ่ยอยู่ในหน้ากากของคุณครูนี่เองแต่ถ้าเด็กๆฮัดเชยมานี่ Kru.Kong ไม่ได้ใส่หน้ากาก เชื้อโรคของเด็กๆหรือเชื้อโรคของ Kru.Kong ก็จะเข้าไปหาเด็กๆเลยเห็นไหมนี่พี่แมสของเราอย่าลืมนะเราออกนอกบ้านทุกครั้งเราจะต้องสวมอะไรเอ่ย สวมแมสนี่สวมแมสนอกจากเราสวมแมสแล้วเราจะต้องมีอะไรเอ่ย เจลล้างมือของเรานี่เองบีบปิดปิดนี่ไม่ต้องกลัวเลยล้างมือบ่อยๆเนี่ยมีล้างมือเมื่อกี้มีทั้งหมดมีกี่ขั้นตอนครับตึดึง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  มีกี่ขั้นตอนเอ่ยการล้างมือของเรา ตึดึงตึดึงตึดึงจำกันได้หรือเปล่ามี7ขั้นตอนนี่วันนี้เดี๋ยวคุณ Kru.Kong จะชวนเด็กๆไปล้างมือพร้อมๆกันอีกหนึ่งรอบและไปทบทวนกันอีกหนึ่งครั้งโอเคไหมคะในการล้างมือ7ขั้นตอนชวนคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านของเรามาล้างมือกันให้ถูกวิธีกันพร้อมไหมจ๊ะ นี่เดี๋ยวเราไปล้างมือพร้อมๆกันดีกว่า ว่าดูนี้เด็กๆจะจำกันได้หรือเปล่าการล้างมือของเรานะ แต่พร้อมแล้วไปกันเลย
ล้างมือบ่อยๆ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 ล้างมือบ่อย
เอามาเลยเรามาเต้นพร้อมๆกันด้วย เรามาเต้นกับพี่ๆพร้อมๆกันเลย
ๆล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆ
เก่งมากเลยไป
ขอถามสักนิดขอถามสักนิดทำไมต้องล้างมือ อยากจะรู้อยากจะรู้ก็ขยับก็ขยับเข้ามาเลย จะเป็นยังไงจะเป็นยังไงเธอเราไม่ล้างมือ จะมีเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ ล้างแบบไหนดี ถึงจะถูกวิธี ไม่ยากเลยจริงๆเจ็ดข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิ
เดี๋ยวเรามาเต้นพร้อมๆกันเลยค่ะมา 7ข้อ7 ข้ออ้าวเริ่มที่ข้อที่ 1
น เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน
ฝ่ามือมาถูกันนะ
ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูหลังมือ
ต่อไปหลังมือหลังมือ
ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ
ต่อไปฝ่ามือให้นี่มันหน่อยเลย
ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ
ต่อไปกำมือถู
แล้วก็ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ
ข้อที่ 5 แล้วหัวแม่มือของเราหมุนเลย
ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ
ข้อที่5 6
และข้อที่เจ็ดถูวนรอบๆข้อมือ
ข้อที่7ข้อมือของเรา
ทำประจำก็จะดีดีดี
นี่เก่งมากเลย
ล้างมือบ่อยๆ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 
เอาเตรียมตัวอีกรอบ
ไม่ยากสักนิดไม่ยากสักนิดมาล้างมือ เข้าห้องน้ำกินอาหารอย่าประมาทอาจจะติดเชื้อโรคมาเริ่มต้นวันนี้เริ่มต้นวันนี้ชวนกันให้ล้างมือป้องกันเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ ล้างแบบไหนดี ถึงจะถูกวิธี ไม่ยากเลยจริงๆเจ็ดข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิน
อ้าว
เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ มือมาถูกัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูหลังมือ
ข้อที่สอง
ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ
ข้อที่สาม ข้อที่สี
ข้อที่สี่ต้อ่งเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ
ข้อที่ห้า
ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ
ข้อที่หก
ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูความฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวนรอบๆข้อมือ
ข้อที่เจ็ด
ทำประจำก็จะดีดีดี
ล้างมือบ่อยครั้ง หยุดยั้งเชื้อโรคร้าย เป็นวิธีที่ง่ายที่สุด ดีที่สุด แถมยังประหยัดที่สุดเลย
ล้างมือบ่อยๆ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 
เย้ นอกจากเราล้างมือบ่อยๆแล้ว ร่างกายของเราแข็งแรงแล้วเดี๋ยวเราไปออกกำลังกายพร้อมๆกันเลยต่อกันเลยนะจ๊ะเด็กๆพร้อมกันหรือยัง พร้อมกันหรือยังเอ่ย นี่ เดี๋ยวเราไปออกกำลังกายพร้อมๆกันเลย ว้าววันนี้มาออกกำลังกายเราไปสู้โควิดกันพร้อมๆกัน นี่ พร้อมแล้วเตรียมตัว อ้าว
กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัว
อ้าวเดิน ยกขาด้วยยกขาด้วย เก่งมากเลย อ้าว
กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัว
เอาหมุน อีกหนึ่งรอบ สะบัดมือ เก่งมากเลยปรบมือให้กับตัวเองหน่อยครับว้าวโอ้โหเก่งมากเลยนี่เห็นไหม นอกจากเราดื่มนมทานผลไม้แล้วล้างมือบ่อยๆแล้วร่างกายของเราก็จะเป็นยังไงเอ่ย แข็งแรงนี่แข็งแรงนี่เอ่ย ล้างมือกับเจล7ขั้นตอนสวมใส่อะไรเอ่ยสวมใส่อะไรครับ สวมใส่แมสนี่ป้องกันเชื้อโรคโควิดไม่ว่าเด็กๆจะออกไปนอกบ้านนะอยู่ในบ้านไม่เป็นไรเด็กๆออกนอกบ้านปุ๊บสวมเลยป้องกันไว้ก่อนไม่รู้ใครเป็นใครนะ เรามาสัญญากันก่อนเร็วเรามาชุยนิ้วก้อยกันหน่อยว่าเราจะใส่แมสเวลาเราออกนอกบ้านแล้วเราก็จะล้างมือทุกครั้งไม่ว่าเราจะทำอะไรโอเคไหมครับเราจะสู้น้องโควิดของเราให้หายไปกับประเทศไทยไปเลยนี่ให้หายไปเลยแล้วเด็กๆอยู่บ้านช่วงนี้ เด็กๆดูมือถือได้หรือเปล่าได้ไหมครับ เด็กๆเอามือถือของคุณพ่อคุณแม่มาดู YouTube ได้หรือเปล่า ดูได้ดูได้นะกูก็ให้ดูแค่นี้ หนึ่งนะโอเคไหมคะเด็กๆสามารถดูได้แค่นิดเดียวพอนะเด็กๆไม่ดูนานๆนะถ้าเด็กๆดูนานๆสายตาเด็กๆก็จะสั้นก็จะเสียเด็กๆก็จะมองหนังตัวหนังสือไม่เห็นเด็กๆก็จะมองเพื่อนๆของเราไม่เห็นเพราะเด็กๆจะจ้องอยู่ในมือโทรศัพท์อยู่ตลอดเวลาแบบนี้โอเคไหมคะเด็กๆดูได้แค่นิดเดียวพอแค่แป๊บเดียวนี่หลังจากเราดูมือถือแล้วเด็กๆจะต้องล้างอะไรด้วยเอ่ย ล้างมือทุกครั้งด้วยนะครับนี่ล้างมือทุกครั้งด้วย นี่วันนี้กูก้องโอ้โหมีเรื่องเยอะแยะเลยมาฝากนะก็คือเรื่องแรกก็คืออย่าลืมสวมใส่แมสอย่าลืมล้างมือบ่อยๆนี่ล้างมือบ่อยๆแล้วร่างกายของเราก็จะแข็งแรงนี่แข็งแรงนี่แล้วเด็กๆช่วงนี้อากาศของเราเป็นยังไงเอ่ย ฝนตกบ้างแดดออกบ้างโอ้อากาศเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเลยถ้าเด็กๆไม่ออกกำลังกายเด็กๆก็จะเป็นยังไงเอ่ยฮ่าเชย ฮ่าเชยแบบนี้เป็นยังไงเอ่ย ไม่สบายนะเด็กๆไม่สบายเด็กๆจะต้องดูแลสุขภาพของตัวเอง ให้แข็งแรงนี่นะ เด็กๆโอเคไหมครับ นะอย่าลืมนะสวมใส่แมสตลอดเวลาช่วงนี้เวลาจะไปไหนมาไหนโอเคไหมครับนี่สำหรับวันนี้นี่เห็นไหมสำหรับวันนี้เรามาอยู่ท้ายชั่วโมงกันอีกแล้วนี่เรามาอยู่ท้ายชั่วโมงกันอีกแล้ว ครั้งหน้าเรามาเจอกันใหม่เดี๋ยวครั้งหน้าเราไปออกกำลังกายกันที่สนามดีกว่าโอเคไหมเดี๋ยวก้องพาไป กระโดดครั้งหน้าเดี๋ยวเราเตรียมตัวกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางพร้อมกันโอเคไหมเอ่ยครั้งหน้าเดี๋ยวเราไปกระโดดพร้อมกันเลยวันนี้เรามาทักทายเต้นออกกำลังกายกันแล้ว ครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะไปกระโดดกันที่สนามพร้อมกันดูดิว่ากูก้องจะดูว่าเด็กๆจะกระโดดข้ามได้หรือเปล่าโอเคไหมจ๊ะ ครั้งหน้าอย่าลืมนะเดี๋ยวเราจะไปกระโดดพร้อมๆกันเราจะมากระโดดกันทีละหนึ่งคนเลยกูก้องจะมาดูเด็กๆว่าเด็กๆกระโดดได้หรือเปล่าสำหรับวันนี้อย่าลืมสวมใส่อะไรเอ่ย สวมใส่แมสนะครับ ล้างมือบ่อยๆและอย่าลืมบอกคุณพ่อคุณแม่ด้วยมารับสิ่งของของเด็กๆที่โรงเรียนด้วยนะครับนี่สำหรับบุคคลท่านไหนหรือผู้ปกครองท่านไหนยังไม่ได้มารับของน้องนะครับมารับด้วยที่โรงเรียนจะมีคุณครูคอยอยู่หน้าประตูนะครับสำหรับผู้ปกครองท่านไหนมารับแล้วก็ไม่เป็นไรนี่สำหรับวันนี้เด็กๆมาพนมมือพร้อมๆกัน วันนี้เรามาพนมมือพร้อมๆกันนี่เรามาอยู่ท้ายชั่วโมงกันแล้วนี่ครั้งหน้าเรามาเจอกันใหม่วันนี้เก่งมากเลยเด็กๆทุกคนพนมมือสวยๆหล่อๆทุกคนเลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดี ค่ะนี่สวัสดีครับสวัสดีค่ะเด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพนะเราสัญญากันแล้วว่าเราจะสวมใส่แมสกันตลอดเวลานะคะนี่แล้วมาเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ bye bye นี่
บ๊ายบายจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ
กัง
จุ๊บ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 
บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆค่ะ
กัง
ไปเพื่อนๆบ๊ายบาย
จ้
บ๊ายบายค่ะ
เพื่อนๆ
า
กัง
จ้า
บ๊ายบายเพื่อน
bye bye
บ๊ายบายค่ะลูก
ๆเจอกันค่ะ
บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆก่อนน้องพาว เดี๋ยวเจอกันนะลูกนะ
bye bye
เอ้า